ค่ะมื้อนี้ก็ มื้อเช้า ก็มาเบิ่งสวนคนอื่นเด้อสวนอันคุณสังเวียนเด้อค่ะเนี่ยเพิ่นปลูกอีลุย อีลุยก็คือผักกาดขาวนี่แหละค่ะ ปลูกเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างอยู่ ค่ะ แบบผสมผสานนะไทหล่มนี่นะหล่มสักนี่นะคะ มาเบิ่งกันว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแด่เนาะ ผสมผสานแบบใด คือปลูกหลายๆอย่างหลายๆแนวนี่นะนำกัน ค่ะอันนี้เพิ่นก็ปลูกมามะกอ เป็นมากแล้วมะกอ แต่ก่อนเพิ่นสิปลูกมะกอนี่เพิ่นก็หว่านผักชีลาวก่อนเด้อใส่ แล้วก็ปลูกมะกอแซมเป็นแถวไว้ ผักชีลาวนี่ก็เอาไว้ทำพันธุ์นะคะกำลังออกดอกละ โอ้มะกอกำกำลังเป็นมากเนาะอันนี้ นี่เป็นมากแล้วมะกอ นะ อ่าวันนี้อีกเบิ่งอีกแปลงหนึ่งของเพิ่น อืมแปลงนี้ของเพิ่นก็ ปลูกผักกะหล่ำดอก แซมกับมะพริก มะพริก สะบันงาแล้วว่าเนี่ยเป็นพริกยำ ค่ะ งามบ่แล้วระบบน้ำของเพิ่นเป็นสปริงเกอร์สปริงสปริงเกอร์นี่หัวใหญ่เป็นแรงดันสูงเด้อค่ะใส่กับปั๊มกระแทก นะ จะเป็นแบบผสมนะคะ ปลูกอันมะพริกแล้วก็ ปลูกผักกะหล่ำดอกไว้ ช่วงนี้มีราคาอยู่ค่ะเพราะว่า น้ำท่วม น้ำท่วมแล้วก็มันบ่ใครมีใครเฮ็ดได้ก็เลยมีราคา ระบบน้ำของเพิ่นเลยค่ะเด้อ อีกส่วนหนึ่งคุณคุณกับมะพริก พี่คือการของเพิ่นนี่นะเฮ็ดนะ ของคุณสังเวียนนี่นะ มาแอบถ่ายของเพิ่น ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งว่าหางลมเฮ็ดจังไดกันเด้ ค่ะ เป็นประสบการณ์เนาะประสบการณ์เฮ็ดกันมา จนปานนี้ เฮ็ดตั้งแต่อายุสิบห้าจนฮอดสิห้าสิบแล้วค่ะ เฮ็ดสู้กันมา ทั้งหลายอย่างผสมผสาน ถ่ายถ่ายวิดีโอก็บ่เป็นตัดต่อก็บ่เป็นดอกเด้อ ถ่ายรถเฮ็ดรถส่งรถเลยนะ ถ่ายทอดให้พี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ว่าเฮ็ดจังได้หางลมสักนี่เฮ็ดจังได้เฮ็ดมาโดนแล้ว ดูมะพริก โอ้โลโลลงได้ปะเนี่ย ขนาดสูงจังเลย ฮึบ นี่ โอ้มะพริกคือนะกำลังเป็นมากนี่ผักกะหล่ำดอก ดอกนี่บ่เป็นดอกเลย เป็นขี้แล้ววะเนี่ยเป็นโรคอ่ะ ค่ะ จบคลิปไว้เท่านี้เด้อเดี๋ยว มื้อหน้า สิหาอันท่านใหม่ตอนอัปเดตตอนมักทั่ว ทั่วใส่ปุ๋ยแล้วก็ วิธีรักษาเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามเด้อ ขอบคุณค่ะ